หลุมอะไรอ่ะหลุมอะไร
โอ้มีหลุมอะไรด้วย
มีอะไรไหมมีอะไรไหม ดูสิ
มันมีตัวอะไรอยู่อ่ะ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
มีตัวอะไรอยู่ครับ
อุ้ยนี่อะไรอ่ะนี่หางอะไรเห็นแค่หางรู้ไหม
หาอะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้
เดี๋ยวเพิ่งดิ
นี่ตัวอะไรลูก
ค่อย
พี่มีหรอก
ๆอุ้ย
ตัวอะไร
เห็นหัวแล้วรู้ไหม เห็นหัวแล้วรู้ไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ โอ้สะบัดทรายมาติดจมูกป๊าป๊าเลย
เออ
ดูดิ
สวัสดี
เฮ้ย
ไหน
อ่ะดูสิ
ภูผานี่
อืม
ที่ทะเลมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ
หืมเฮ้ยเจอแล้วอ่ะหยิบขึ้นมา
ฮะ นี่ตัวอะไรครับ
หยิบขึ้นมา
elephant หรือเปล่า
โอ้นี่อะไร
โอ้
ตัวอะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์
เอาไป
ไปไหน ย่า
เอาไปล้างสิเอาไปล้าง
ไหนไดโนเสาร์ตัวอะไรครับ
ว่าเป็นตัวอะไร
ย่ากามา
ไดโนเสาร์ตัวอะไร ไดโนเสาร์ชื่ออะไรลูก ตัวไดโนเสาร์ชื่อโอ้ ไหนไหนเอาให้เพื่อนๆดูด้วย ให้เพื่อนๆดูด้วยครับมันคือตัวอะไร ไหน
อะไรอ่ะ
ไหนครับ เอ้าโอ้ไดโนเสาร์โดนคลื่นซัดเลย แองกิโลซอรัสโดนคลื่นซัดไปแล้ว
โอ้ยนั่นหางตัวอะไรเนี่ย
ภูผานี่ตัวอะไรอุ้ยมามีเห็นแล้ว มามีมองเห็นแล้ว
โอ้มาดูเลย
ตัวอะไรอ้าว ตัวอะไรอ่ะ
พูดได้
ภูผาขุดได้เลย เอาไปให้ป๊าป๊าดูสิ
โอ้แบคคิโอซอรัสหรือเปล่าแบคคิโอ
ตัวอะไรครับ โอ้ ว้าวโอ้ยโดนคลื่นซัดอีกแล้วแบคชิโอซอรัสโดนคลื่นซัดอีกแล้ว มีอีกไหม มีอีกไหมคะไปดูสิ
ปอทำอะไร
พี่ปอจับหอย พี่ปอจับหอย ไหนมีอีกไหมไปดูซิตรงไหน ตรงนี้ด้วยมี volcano ด้วย ไหนนี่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 ภูผาใช่ไหม ใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ไหนไหน
จะเจอตัวอะไรอ่ะ
เออนี่ไงมีเห็นแล้ว
วิหอย
อุ๊ยอันนี้อะไรครับ
โอ้หอยแครงเหรอ
โอ้เปลือกหอยอุ๊ย
หอยแครงเหรอโอ้ไม่ใช่อุ้ยนี่หางตัวอะไรอ่ะ
นี่ นี่อะไร อันนี้อะไร
หาหาตัวอะไร
ฮะ
อ่ะอุ๊ยดึงได้ไหม
โอ
โอ้ไอ
้ โอ้
โอ้
เหมือน raptor เลยเหมือนบลู
โอ้ ตัวใหญ่มาก
โอ้โอ้บลูบลูเนี่ยเอาน้ำราดใช่บลูไหม
โอ้บลู โอ้
บูที
ภูผาไหนเอาน้ำราดดูสิ
บูทีเร็กซ์
อันนี้เอาลงมาตรงนี้
ไม่ใช่ทีเร็ก
นี่เอาน้ำตรงนี้ล้างสิได้ไหม
บู บูไม่ใช่ทีเร็กซ์นะ
บลูเป็น raptor
บูเป็น raptor นะ โอ้ ว้าย บูลงน้ำทะเลเลย บูลงน้ำทะเลได้ด้วยเหรอครับ ได้ไหม
ได้
ได้ไหมครับ ว้าเก่งมากไหนผู้ผาไปช่วยไดโนเสาร์อีกหน่อย ไปช่วยไดโนเสาร์อีกซิมีไหม ไปเร็วไปขุดอีกไปขุดอีกไปขุดไดโนเสาร์กันอีกเร็ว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  เร็ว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  ตรงไหน มีกี่ตัวครับ โอ้โหเราได้เยอะแยะเลย นี่นี่นี่ตรงนี้อีกตรงนี้อีก ตรงนี้อีกใช่ไหมคะป๊าป๊า ตรงนี้มี ตรงนี้มีไหม
นี่ต้องมีสิเนี่ย
ในหาซิ
เนี่ยเป็นเหมือนฟอสซิลไดโนเสาร์หรือเปล่าเป็นที่ซ่อนหรือเปล่า
เป็นฟอสซิลเหรอลูก
ไม่ใช่ฟอสซิล
อุ้ยอุ้ยสีอะไรสีสีอะไรครับ
โอ้ โห
อ๋อตัวใหญ่
โอ้
ใช่ใช่ใช่
เออไหนให้เพื่อนๆดูก่อน
ให้เพื่อนๆดูก่อนผม อ้าวตามไปกล้องมาตาม
เออเอาไปล้างก่อน ไหน โอ้ ไทโซลาชอบเล่นน้ำทะเลด้วย โดนคลื่นซัดเลย โอ้โห มีอีกไหมครับ ต้องไปตรงไหน หมดหรือยังนะ
กดติดตามหัวด้วยนะครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย